ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับห่างหายไปนานพอสมควรนะครับกับ การทำคลิปวิดีโอพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับกาฝากไม้มงคลต่างๆนะครับเหรียญกระสาบนะครับพันธบัตรต่างๆครับที่เล่นหากันนะครับภายในวงการนะครับตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ และหลักหมื่นขึ้นไปนะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้เช่าหาพระนะครับ เข้ามาใหม่นะครับเพิ่มหนึ่งเหรียญนะครับคือเหรียญหลวง ปู่หงส์นะครับพรหมปัญโยนะครับแห่งสุสานทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็หลวงปู่หงส์นะครับวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับพระพรหมปัญโยนะครับพระโพธิสัตว์ แห่งแดนอีสานใต้นะครับผมก็วันนี้เหรียญมาถึงนะครับก็เลย นำมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับนานาอาอาได้รับชมกันนะครับหากว่าท่านไหนสนใจอยากเช่าหาบูชา เหรียญนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยว ผมจะให้เบอร์ไว้แล้วก็ให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับผมเดี๋ยวช่วงแรกผมจะ ถ่ายทำแบบไม่เปิดแสงไฟก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมก็ เหรียญที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับชื่อเหรียญว่าเหรียญพุทธชยันตีนะครับ สองพันหกร้อย ปีนะครับผม ก็ สองพันหกร้อย ปีนะครับของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ แห่งสุสานทุ่งมนนะครับวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับในช่วงที่ เล่นหากันหนักๆนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ที่เล่นหากันหนักๆอ่ะเหรียญละ สองพัน กว่าบาทนะครับก็ถือว่า มีราคาประมาณหนึ่งเลยนะครับช่วงนี้ก็ ด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยกำลังการซื้อของ ลูกศิษย์ลูกหาด้วยตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงมานะครับลดลงมาครับแต่ก็ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ใช่ราคาที่ แพงจนเกินไปนะครับอยู่ในราคาที่กำลังสวยนะครับกำลังสวยเหรียญนี้สวยงามนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม ก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่อยู่ในมือผมอ่ะเขาเรียกว่าเหรียญยันนะเมติบางนะครับยันนะเมติบาง ยันนะเมติก็คือ ตรงเหนือนะครับเหนือพระเศียรของ หลวงปู่นะครับ บนเหรียญนะครับจะเขียนว่านะเมตินะครับจะมีแบบหนาแบบบางแล้วก็ แบบที่ไม่มียันนะครับผม รุ่นที่ผมถืออยู่นี่คือเป็นรุ่นยันนะเมติบางนะครับ ซึ่งจัดสร้างทั้งหมดนะครับสำหรับยันนะเมติบางสร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญนะครับ สามพัน เหรียญนะครับผมก็ด้านหน้าจะมีตอก โค้ดกำกับนะครับทุกเหรียญนะครับตอกโค้ดกำกับทุกเหรียญนะครับผมมี หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับนั่งขัดสมาธินะครับบนฐานดอกบัวนะครับบนดอกบัวนะครับเต็มองค์เลยนะครับเต็มองค์เลยนะครับด้านบนก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมียันนะเมติบางนะครับ กำกับอยู่ด้วยนะครับเหรียญนี้ห่วงเดิมนะครับห่วงเดิมมากับเหรียญเลยนะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากนะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากนะครับสังเกตดูนะครับผิวนะครับผิวยังมีผิวไฟอยู่เลยนะครับซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับด้านข้างก็จะเป็น องค์นาคนะครับสองตนนะครับไปทางซ้ายและก็ทางขวานะครับขององค์หลวงปู่นะครับมีโค้ดกำกับอย่างชัดเจนนะครับเหรียญไม่สึกนะครับไม่สึกเหรียญไม่สึกเลย นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นี่ครับ ความหนาขอบนะครับลักษณะขอบของ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังด้านหลังก็จะมีนะครับข้อความนะครับเขียนว่าฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับ มียันนะครับกำกับนะครับ มีข้อความเขียนว่าพระพรหมปัญโยมหาโพธิสัตว์นะครับผมพระครูปราสาทพรหมคุณนะครับวงเล็บว่าหงส์นะครับสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์เหรียญนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นเหรียญที่ยัง ทันหลวงปู่หงส์ท่านปลุกเสกนะครับ ท่านหลวงปู่หงส์ท่านปลุกเสกแน่นอนครับผมก็ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับในกลุ่มนะครับต่างรู้กันเป็นอย่างดีว่า นะครับ หลวงปู่หงส์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่า เหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับ ไม่ดีจริงนะครับ ให้เอาตำราท่านไปเผาทิ้งหรือไม่ก็ท่าน จะตายนะครับแทนนะครับวันละห้าสิบวันละร้อยครั้งเลยนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวซึ่ง ในกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่หงส์จะ ได้ยินประโยคนี้กันค่อนข้างบ่อยเพราะหลวงปู่ท่านนะครับเป็น นะฮะเป็น เป็นคนพูดกับกลุ่มลูกศิษย์เองว่า วัตถุมงคลของท่านนะครับเว้นจากการดื่มเหล้านะครับเว้น จากการประพฤติผิดศีลนะครับให้อยู่ในศีลถือให้ได้แล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์นะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์ทุกเหรียญนะครับ หลวงปู่หงส์ท่านบอกว่า ต้องมีศรัทธานะครับแล้วก็ท่องบทพระคาถานะเมตินะครับ สามจบ เจ็ดจบเก้าจบสิบสองจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบนะครับ คุ้มครองคุ้มภัยนะครับอธิษฐานได้หนึ่งร้อยแปดนะครับวัตถุมงคลของท่านท่านบอกว่ามันเพียร ท่องนะครับมันเพียรท่องมันขอนะครับมันขอพรนะครับในเรื่องที่ปรารถนาจะขอนะครับเพราะหลวงปู่หงส์บอกว่าในกฎของโลกทิพย์นะครับก็คือโลกทิพย์อะโลกทิพย์ของครูบาอาจารย์นะ ไม่ขอนะครับไม่ขอไม่ได้นะครับการขอนะครับก็เหมือน คือจิตต้องจะต้องตั้งด้วยความศรัทธาก่อนนะครับจากคำกล่าวนะครับในกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงปู่หงส์จิตจะต้อง มีความศรัทธาก่อนศรัทธาปุ๊บนะครับ ท่องบทพระคาถาณเมตินะครับแล้วก็ อธิษฐานถึงครูบาอาจารย์นะครับต่างๆแล้วก็ อธิษฐานถึงหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยด้วยนะครับผมว่าจะขอในเรื่องอะไรนะครับมันเพียรสวดมันขอนะครับ แล้วก็ยึดถือนะครับเว้นจากการดื่มเหล้านะครับเว้น จากการประพฤติไม่ดีและรักษาศีลได้นะครับหลวงปู่หงส์ท่านบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอนนะครับสำเร็จแน่นอน ยังไงต้องหมั่นขอนะครับหมั่นขอเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผิวไฟกันว่าเป็นยังไงนี่ครับ สาดให้ดู วิ้งวิ้งเลยครับยังวิ้งอยู่เลยนะครับ เหรียญพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีอย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าช่วงพีคๆในเหรียญละ สองพัน กว่าบาทนะครับเหรียญ สองพัน กว่าบาทเลยในช่วงพีคๆช่วงที่เล่นหากันแรงๆเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาต่าง พบเจอนะครับประสบการณ์นะครับเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมทำมาค้าขายแล้วก็ เรื่องโชคลาภเนี่ย หลวงปู่หงส์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ไม่ได้ยิ่งย่อนนะครับไปกว่าใครเลยนะครับเรื่อง นะครับโชคลาภเงินทองนะครับเรื่อง อ่าอะไรอะไรลาภลอยนะครับลาภลอยนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่กำลังดวงนะครับกำลังวันของผู้เช่าหาบูชาด้วยนะครับบทพระคาถานะครับผมยังจำได้ดีเลยนะครับ บทพระคาถานะเมติของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับท่องสักสามจบนะครับให้ นะครับเพื่อนๆนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ได้รับชมรับฟังกันนะครับผมก็ผมจะท่องแบบช้าๆนะครับขอสามจบนะครับผมก็ ผมต้อง ยกมือนะครับ ท่วมหัวนะครับผ่านเหรียญพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีเหรียญนี้นะครับผมผมขออนุญาต นะครับตั้งนะครับนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะนะครับภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปะจะขะนะเมติ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะปะจะขะนะเมติ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ ปะจะขะนะเมติ สาธุครับกับองค์หลวงปู่หงส์นะครับก็เป็นบทพระคาถานะครับนะเมตินะครับ แบบย่อนะครับหรือว่า จะท่องแบบนะเมติสั้นก็ได้ครับให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์และก็องค์หลวงปู่หงส์นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับหลวงปู่หงส์บอกว่าแค่บทพระคาถานะเมตินี้ครับสะเทือนไป ยังหลายโลกเลยครับหลายโลกครับโลก สวรรค์นะครับโลกภูมินะครับจริงๆครับลองเปิดอ่าน ประวัติขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยได้นะครับผมเป็น อีกหนึ่งคนนะครับหนึ่งลูกศิษย์ที่ผมมีความศรัทธานะครับเคารพเลื่อมใส ในองค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นอย่างมากนะครับต้องบอกเลยว่า ผมก็เป็น เด็ก หนึ่งคนนะครับที่ เล่นหา นะครับสะสมนะครับ บูชาพระเครื่องขององค์หลวงปู่หงส์นะครับผมช่วยในการเผยแพร่ เผยแผ่ บารมีนะครับขององค์หลวงปู่หงส์ด้วยการนำ วัตถุมงคลนะครับในหลายๆรุ่นนะครับมาทำคลิปวิดีโอให้ พี่น้องเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้าๆลุงๆป้าๆได้รับชมกันนะครับหากท่านไหนสนใจก็สามารถเช่าหาบูชากับผมได้นะครับทุกรุ่นทุกเหรียญนะครับผมสามารถจัดหาให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆได้นะครับผมสำหรับ พระเครื่องของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับจะหลักร้อยนะครับหลักพันนะครับหลักหมื่นนะครับ ผมจัดหาให้ได้เลยครับแล้วรับประกันพระแท้ด้วยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญก็มี ของเก๊ของเลียนแบบนะครับมา เยอะหลายรุ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราศึกษานะครับเรามีของแท้ในมือเราศึกษาเราเอามาเปรียบเทียบกันเลยเราจะรู้เลยว่าจุดไหนบ้างที่ ทำไม่เหมือนนะครับจุดไหนบ้างที่ทำไม่เหมือนนะครับเราจะสามารถรู้ได้เลยนะครับ แยกได้เลยนะครับก็หากท่านไหนสนใจอยากเช่าหาเหรียญพุทธชยันตีหกร้อยปีของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับเนื้อทองแดงยันนะเมติบางนะครับจำนวนการจัดสร้าง สามพัน เหรียญนะครับสามารถติดต่อนะครับขอเช่าหาบูชาได้กับทอมเมืองกาญจน์นะครับที่เบอร์ นะครับช้าๆนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผม แอดไลน์นะครับแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยว จบคลิปแล้วผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาเช่าหากับผมได้นะครับ เหรียญพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับรอนะครับผู้มีวาสนานะครับมานิมนต์ไปบูชาอยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญวัตถุมงคลนะครับที่ ราคาครับลดลงมาแล้วนะครับไม่ได้แพงเหมือนตอนพีคๆนะครับผมแต่ว่า ก็ต้องบอกก่อนว่าพระย่อยของหลวงปู่หงส์ณตอนนี้นะครับจะทะลุหลักพันเกือบจะทั้งนั้นแล้วนะครับก็ยังมีบางท่านที่ยังปล่อยอยู่ในหลักร้อยปลายๆนะครับแต่ก็ต้อง เช่าหาหรือว่าต้องรอจังหวะที่ ลูกศิษย์ลูกหาอยากปล่อยจริงๆนะครับนะครับ ก็ต้องรอนะครับทุกอย่างนะครับเหมือนหลวงปู่หงส์ท่านเคยกล่าวไว้ว่าพระพระเครื่องของท่านทุกเหรียญทุกชิ้นทุกองค์นะครับมีเจ้าของหมดแล้วครับ อยู่ที่ว่าเจ้าของจะมานิมนต์ไปเมื่อไหร่นะครับท่านกล่าวไว้อย่างนี้นะครับด้วยความสัตย์จริง นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อยากฝากนะครับกด ติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับกด subscribe นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับ พอเวลาผมทำคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของพวกท่านนะครับที่ได้รับชมกันนะครับหากวัตถุมงคลนะครับชิ้นไหนรุ่นไหนของพระเกจิท่านไหนนะครับก็ฝากไม้มงคลนะครับเหรียญกระสาบรุ่นไหนชิ้นไหนถูกตาต้องใจนะครับของพวก พี่ๆน้าๆนะครับหรือว่า เอฟ ซี นะครับก็ขอให้ นะครับแคปรูปนั้นมานะครับแล้วก็ติดต่อเช่ามาอ่าติดต่อเข้ามา เช่าหานะครับกับทอมเมืองกาญจน์ได้เลยนะครับผมผมยินดีนะครับเป็นสื่อกลางยินดีที่จะร่วมเผยแพร่นะครับ พุทธคุณของพระเกจินะครับในหลายๆรุ่นนะครับที่ ผมได้ทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับผมผมขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับในการ เผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับในทางของวัตถุมงคลนะครับในทางของการยึดถือปฏิบัตินะครับผม ยึดถือคุณงามความดีนะครับผมแล้วก็ ขอเป็นอีกหนึ่งศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับในการจัดหาวัตถุมงคลให้กับ ท่านที่สนใจนะครับท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับช่องทอมเมืองกาญจน์Amuletนะครับหรือว่าพระเครื่องทอมเมืองกาญจน์นั่นเองนะครับพระผมก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับถึงหลักหมื่นเป็นต้นไปนะครับก็สามารถเช่าหากันได้นะครับผมบูชากันได้นะครับศรัทธามีบารมีเกิดนะครับทิ้งท้ายไว้กับประโยคนี้นะครับ ไม่มีศรัทธานะครับ ไม่มีบารมีนะครับ สำเร็จยากครับสำเร็จยากนะครับกับ สังคมที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนะครับการเอารัดเอาเปรียบสมัยนี้นะครับ เรามีศรัทธานะครับเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับมันจะทำให้เราแบบ ฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ ไปได้นะครับด้วยความไม่ย่อท้อนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับเหรียญพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับเนื้อทองแดงนะครับยันบางนะครับยันน้ำมิติบางของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับแห่งสุสานทุ่งมนนะครับวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ถ้าสนใจติดต่อเข้ามานะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม